หวานเจี๊ยบ เปิดใจสองตัวตึงเวียดนามหลังย้ายซบสุพรีมบูวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก เปิดใจด่วนทีลำอวนฮว่างที่เกียวจริงสองตัวตึงเวียดนามหลังย้ายซบสุพรีมบูวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเลขสอง วันที่ ยี่สิบสอง ธนาคาร คหกสิบหก ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลขสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะแข่งแบบพบกันหมด แข่งทีมละ ห้า เกม ใช้คะแนนจากเลขแรกมานับกันต่อซึ่งทีมที่มีผลงานดีที่สุดอันดับ หนึ่งถึงสี่ จะผ่านเข้ารอบไฟนอลต่อไป ล่าสุดด่วนทีลำอวน เซตเตอร์มือ และฮว่างที่เกียวจริง บีหลัง สองดาวตบทีมชาติเวียดนามเดินทางถึงประเทศไทยแล้วเพื่อเข้ามาเสริมทัพโลมาสีชมพู ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเลขที่สอง โดยทั้งคู่จะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นของวันนี้ทันทีพร้อมลุ้นอาจมีชื่อประเดิมสนามในนัดเจอนครนนท์สัปดาห์นี้หลังจากเอกสารการโอนย้ายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นายธนดิตประสบเนตรผู้จัดการทั่วไปของโลมาสีชมพูได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสโมสรธงทินเป็นอย่างมากที่อนุญาตให้ทั้งสองคนเดินทางมาร่วมทีมสุพรีมในฤดูกาลนี้ซึ่งการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงความร่วมมือกันของทั้งสองสโมสรที่ทีมเราได้เดินทางไปพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสโมสรธงทินตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้เล่นทั้งสองคนเป็นผู้เล่นฝีมือดีและด้วยระบบการเล่นของทั้งสองทีมที่ไม่ต่างกันมากนักทำให้การปรับตัวเข้ากับทีมเราน่าจะใช้เวลาไม่นาน โดยทั้งสองคนจะเข้ามาเติมช่องว่างของทีมเราในช่วงเลขที่สองได้เป็นอย่างดีเนื่องจากในช่วงเดือนมกราคมนักกีฬาหลายคนจะมีโปรแกรมการแข่งแข่งขันที่ทับซ้อนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองดาวรุ่งอย่างตัวเซตเนยกนกพรแสงทองและตัวรับอิสระในณัฐมนต์เหลืองวัฒนวิไลที่ต้องไปฝึกซ้อมกับทีมโรงเรียนเพื่อไปแข่งขันรายการกีฬานักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดกระบี่และผู้เล่นอีกหลายคนยังต้องแยกไปฝึกซ้อมกับมหาวิทยาลัยเพื่อเตรียมแข่งกีฬามหาวิทยาลัยอีกด้วย ทางด้านลำวันมือเซตกัปตันทีมเวียดนามชุดลุยสโมสรโลกได้เปิดเผยความรู้สึกในการมาเมืองไทยครั้งนี้ว่าสุพรีมเป็นทีมโปรดทีมหนึ่งของฉันในไทยแลนด์ลีกฉันยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับเชิญมาร่วมทีมยอมรับว่ากังวลเพราะตนเองก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่มากและก็เป็นการไปเล่นต่างประเทศครั้งแรกอีกด้วยแต่ก็จะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้เร็วที่สุดตำแหน่งตัวเซตต้องเล่นเข้าขากับคนอื่นซึ่งทำให้ฉันต้องพยายามมากขึ้นไปอีกการมาเล่นที่ไทยในครั้งนี้จะเล่นเพื่อทีมสุพรีมให้เต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยสนับสนุนฉันได้เล่นได้อย่างเต็มความสามารถและประสบความความสำเร็จไปพร้อมกับทีมในการแข่งขันครั้งนี้ช่วยเชียร์พวกเราในทุกๆนัดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ส่วนเกี่ยวจริงผู้เล่นตำแหน่งบีหลังวัย ยี่สิบสอง ปีทีมชาติเวียดนามได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้รับเชิญมาร่วมทีมสุพรีมซึ่งเป็นการเล่นกับสโมสรต่างประเทศเป็นครั้งแรกก็จะมีความกังวลมากหน่อยเพราะตัวเองก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มั่นใจในตัวเองนะฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะได้เล่นเข้าขากับเพื่อนๆในทีมให้ได้เร็วที่สุดทั้งในการซ้อมและการแข่งขันหวังว่าทุกคนจะคอยสนับสนุนและให้กำลังใจเพื่อให้ฉันได้เล่นอย่างเต็มที่ขอให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ทีมสุพรีมด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ โดยสุพรีมทิพยชลบุรี อี เทคจะประเดิมสนามนัดแรกของเลกที่สองในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะพบกับนครนนท์เวลา สิบสอง นาฬิกาที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางออนไลน์ทางแอปพลิเคชันและกล่อง True ไอ ดี ช่อง True ไอ ดี Sport หนึ่ง หกร้อยยี่สิบเอ็ด